สวัสดีครับ คลิปนี้ทั้งช่องสิพาไปเที่ยวเมืองหนองคายนะครับแล้วก็ข้ามไปเที่ยวประเทศอ่าสปป.ลาวนะครับพี่น้องอ่าสปป.ลาวเราเด้อครับอ่าคลิปนี้ก็เริ่มจากจุดนี้นะครับว่าทางเข้ามาถนนมิตรภาพนะครับไปๆก็สิเห็นอ่าตรงนี้นะครับเพิ่นสิบอกว่าทางเลี่ยงเมืองทางแยกนะครับเราก็สิเลี้ยวซ้ายไปนะครับนะครับแล้วเรามาชมนำกันเด้อครับว่าว่าพอดีทางช่องก็สิพาข้ามเลยนะครับ เขาก็เบิ่งเป็นคลิปเป็นคลิปไปเด้อครับเริ่มจากจุดนี้นะครับอ่าจากทางไปนะครับเขาก็มาจากจังหวัดอุดรนะครับเขาก็สิเห็นป้ายนี้เลยนะครับเพราะว่าถนนเส้นเดียวคือถนนมิตรภาพนะครับเขาสิตรงเข้าเมืองหนองคายนะครับตรงเข้าเมืองหนองคายแต่ว่าทางช่องบ่ได้ตรงไปนะครับสิไปเส้นรอบเมืองที่เพิ่นเฮ็ดสะพานนะครับเฮ็ดอ่าสะพานต่างระดับนะครับเนี่ยเราชมไปนำกันนะครับแล้วก็ชมบรรยากาศก่อนนะครับเบิ่งเป็นคลิปเป็นคลิปไปนะครับอ่าเป็นคลิปนะครับว่าทางช่องสิลงเป็นคลิปแล้วว่าคลิปยาวนะครับตัวเราสิไปฮอดพุ่นนะครับอ่าเป้าหมายเราเราคืออนุสรณ์นะครับอ่าเพิ่นเอิ้นอนุสาวรีย์บ่ครับอนุสาวรีย์ครับอ่าประตูชัยนะครับเราสิไปเส้นนี้นะครับแล้วก็สิไปย่างเล่นตลาดเช้านะครับอ่าชมเป็นคลิปคลิปไปนำกันนะอย่าลืมฝากกดติดตามนะครับอ่ามาหลายเที่ยแล้วล่ะครับแล้วทางช่องก็บ่ได้ข้ามไปจักเที่ยนะครับอ่ามาฮอดเที่ยด่านหนองคายนะครับว่าด่านหนองคายเพิ่นก็มีการปรับปรุงใหม่นะครับปรับปรุงใหม่อ่าเฮ็ดอาคารใหม่นะครับแล้วก็อันดับแรกอะเนี่ยชมไปนำกันเลยนะครับแล้วมันก็มีการพัฒนานะครับเฮ็ดทางกลับรถพร้อมแล้วจุดตรงนี้ครับเนี่ยครับข้างหน้าเราเนี่ยครับเราก็ชมนำกันอย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ทางช่องเด้อครับเนี่ยครับเราก็เบิ่งไว้นำกันนะครับเพราะว่าคลิปนี้คือข้ามไปฮอดอ่าอนุสาวรีย์ชัยเอ่ออนุสาวรีย์นะครับแล้วก็เพิ่นเอิ้นประตูชัยบ่ครับอ่าอนุสรณ์นะครับที่อยู่กลางเมืองเวียงจันทน์นะครับแล้วก็ไปชมบรรยากาศเมืองเวียงจันทน์นำกันเด้อครับก็สิมีการย่างเล่นตลาดเช้านะครับว่าคลิปยาวนะครับคลิปยาวเราต้องลงเป็นคลิปเป็นคลิปไปนะครับแล้วก็มาชมบรรยากาศเมืองหนองคายการพัฒนาของอ่าเมืองหนองคายนะครับที่เพิ่นเฮ็ดอ่าทางกลับรถนะครับที่เราไปเนี่ยครับเพิ่นสิแจ้งเตือนตลอดนะครับเพราะว่าสิมีป้ายเตือนนะครับการสร้างการพัฒนาของเพิ่นนะครับว่าอย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ทั้งช่องด้วยนะครับเพื่อกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับเพราะว่าคลิปนี้เฮ็ดเป็นคลิปเที่ยวเวียงจันทน์เด้อครับคือข้ามสะพานการข้ามนะครับเราต้องไปเฮ็ดเอกสารนะครับอ่าถ้าบ่มีพาสปอร์ตเพิ่นก็สิมีเอกสารทำทำบัตรผ่านแดนนะครับตรงอ่าตรงที่ว่าทางที่เข้าไปฝั่งมันก็สิมีบอกด้วยครับว่าหม้องบริการนักท่องเที่ยวนะครับนะครับเพิ่นก็มีการพัฒนาเฮ็ดทางกลับรถใหม่นะครับแล้วก็นะครับเบิ่งนะครับการพัฒนาเมืองไทยเบิ่งฝั่งนี้ก่อนนะครับเบิ่งบอกเลยว่าเบิ่งเบิ่งเป็นคลิปเป็นคลิปไปเด้อครับเพราะว่าการถ่ายทำก็ถือว่าปลอดภัยแล้วเราห้ามดราม่ากันนะครับเพราะว่าทางช่องก็สิเริ่มจากจุดนี้ไปก่อนนะครับแล้วก็เราก็สิไปข้ามด่านนะครับเพราะว่ารถก็สิเอาฝากไว้อยู่ฝั่งไทยนี่เด้อครับเราฝากไว้เพราะว่าค่าอัตราค่าบริการฝากก็บ่ได้แพงนะครับแล้วก็เราก็เฮ็ดบัตรผ่านแดนข้ามตรงนั้นเลยนะครับ ก็ถือว่าบ่แพงนะครับเราก็สามารถไปเที่ยวเวียงจันทน์หรือว่าไปเที่ยวอ่าประเทศพี่น้อง สปป.ลาวเราเด้อครับบ้านพี่เมืองน้องกันเด้อครับอ่าอยู่ใกล้ๆกันนะครับข้ามกั้นกันแค่แม่น้ำโขงเด้อครับ ตรงเมืองหนองคายนะครับแล้วก็มีหลายๆหม้องกั้นกันเด้อเราก็สามารถข้ามหลายๆด่านนะครับอ่า แต่ว่ามื้อนี้ทางช่องก็สิมาข้ามด่านหนองไทยอ่าด่านหนองคายนะครับ ไปเที่ยวเวียงจันทน์นะครับ ไปเที่ยวเวียงจันทน์เดี๋ยวถ้ามื้อใดว่างๆเดี๋ยวทางช่องสิพาไปถ่ายอ่า ตรงด่านนาแห้วแล้วก็มีด่านท่าลี่นะครับแล้วก็สิมีด่าน ข้ามนครพนมบ่ครับหรือว่าบึงกาฬจั่งซี้ล่ะครับทางช่องก็บ่ได้รู้จักแล้วก็สิพยายามศึกษาไปเรื่อยๆนะครับว่า เราสิข้ามไปได้หลายๆด่านนะครับ อ่าอย่างเช่นจังหวัดอุบลก็สิไกลบ้านแหน่นะครับแต่ว่า มาได้ง่ายคือจังหวัดหนองคายนะครับแล้วก็เมืองเลยครับเพราะว่าสิอยู่ใกล้ทางบ้านนะครับเนี่ยครับก็เมืองครับการพัฒนาของเพิ่นนะครับเนี่ยครับเมืองหนองคายนะครับเพิ่นก็ ทางช่องก็ถ่ายลงไปหลายเที่ยแล้วล่ะครับเพราะว่าเพิ่นก็ทันได้แล้วเพราะว่าเพิ่นก็เริ่มสิเก็บงานแล้วนะครับคิดว่าเพิ่นก็สิเก็บงานแล้วล่ะครับก็ ก็สิแล้วไปถึง เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับพร้อมสิใช้นะครับอ่าสะพานกลับรถเนี่ยหรือว่าทางต่างระดับนะครับอ่าเข้าเมืองหนองคายโดยที่ไม่ต้องติดไฟแดงนะครับแล้วก็ ก็สิมี ทางรถไฟเพิ่นเอิ้นทางรถไฟบ่ครับแล้วก็แล่นลอดไปข้างล่างเลยนะครับถือว่าสร้างเพิ่นสร้างความปลอดภัยให้แก่การใช้รถใช้ถนนนะครับหรือว่าประชาชนนะครับ แล้วก็ถือว่าดีมากๆแล้วก็เรามองมาก็เป็นสวยงามนะครับความสวยงาม นะครับว่าทั้งช่องได้เลี้ยวซ้ายขึ้นมานะครับบ่ได้ตรงเข้าเมืองหนองคายนะครับเดี๋ยวถ้ามื้อใดว่างๆทั้งว่าทั้งช่องก็ สิข้ามไปเที่ยวเมืองจันทน์นะครับก็บ่ได้เข้าเอ่อไปรีวิวเมืองหนองคายให้ เอฟ ซี ท่านได้ชมกันนะครับเราก็ข้ามเลยนะครับ นะครับชมไปนำกันเด้อครับ อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ทั้งช่องเลยนะครับมาง่ายๆนะครับเรามาจากจากเมืองอุดรนะครับเป็นถนนเอ่อมิตรภาพนะครับมันก็ตรงมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็ เราสิเฮ็ดบัตรผ่านแดนข้ามถ้าบ่มีพาถ้ามีพาสปอร์ตเราก็คือข้ามไปได้เลยนะครับแล้วก็ ถ้าบ่มีพาสปอร์ตเราก็เฮ็ดบัตรผ่านแดนนะครับก็ค่าตาค่าบริการเขาเขาก็ไปติดต่ออยู่กับหม้อง เพิ่นบริการนักท่องเที่ยวนะครับเต็มไปเบิดแล้วครับอยู่แถวนั้นนะครับอ่าแถวหน้าด่านนะครับเพิ่นสิบริการอย่างดีเดี๋ยวสิมีคนมาถามนะครับ ก็บ่ได้แพงนะครับเพราะว่าแต่ละหม้องก็ก็บ่เท่าใดดอกครับก็บ่กี่บาทดอกครับก็ไปปรึกษาเพิ่นเอาเด้อครับเนี่ยตรงนี้ก็ เราก็มาชมการสร้างตรงนี้ของเพิ่นนำไปนำเด้อครับเพราะว่าว่าเพิ่นเฮ็ดฮอดไสบางท่านบาง เอฟ ซี บางท่านน่ะก็อยากเห็นนะครับว่าเพิ่นสร้างฮอดไสแล้วบางทีก็ เอฟ ซี หนองคายก็มีเด้อครับเพิ่นก็ได้เบิ่งนะครับว่าเฮ็ดเฮ็ดฮอดไสครับก็ เพิ่นก็เก็บงานแล้วล่ะครับ ก็คิดว่าก็สิได้ใช้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ไวๆบ่โดนเด้อครับก็ ก็ถือว่าใช้ได้ ก็ดีแล้วล่ะครับเพราะว่า ก็มีแค่เลี้ยวซ้ายมา ด่านนะครับก็เป็นถนนรอบเมืองนะครับถนนตรงนี้ครับแล้วก็เราตรงเข้าเมืองหนองคายนะครับก็บ่ถือว่าจราจรติดขัดเท่าใดเด้อครับ นะครับเราก็เบิ่งคลิปเป็นคลิปไปนะครับอ่าเบิ่งไปเรื่อยๆนะครับอย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ทางช่องนะครับอ่าเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับ นะครับเราก็ตรงมาเราก็ไปเรื่อยๆนะครับแต่ทั้งช่องอ่าเลี้ยวซ้ายขึ้นมาเด้อครับถ้าเราตรงไปก็สิเข้าเมืองหนองคายเด้อครับเนี่ยครับ ก็สิมีไฟ เตือนนะครับก็ระมัดระวังนะครับไปเรื่อยๆนะครับไปเรื่อยๆก็ ถ้าไปทางหน้าเนี่ยก็เพิ่นก็สิเฮ็ดเสร็จแล้วเด้อครับนะครับ บอกเลยว่าการข้ามไปเที่ยวบ้านพี่เมืองน้องเราก็อ่าประเทศ สปป.ลาวก็ข้ามไปง่ายๆนะครับบ่ได้ยากนะครับเจ้าหน้าที่เพิ่นก็บ่ได้ นั่นนะครับเราก็ข้ามง่ายๆนะครับนะครับสะพานมิตรภาพไทยลาวนะครับไปตามป้ายนะครับไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยเราก็มาชมบรรยากาศถนนรอบเมืองนำกันเด้อ ว่าทางช่องก็ถ่ายลงไปหลายเที่ยแล้วล่ะครับ ก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับถ้า เอฟ ซี ท่านใดอยากเบิ่งจุดไหนก็คอมเมนต์มาใต้คลิปเด้อครับเดี๋ยวทางช่องสิไป อ่ารีวิวให้ เอฟ ซี ท่านได้ชมกันเด้อครับอ่าอย่าลืมนะครับฝากกดติดตามขอบคุณหลายๆนะครับอ่าทุกๆท่านที่เข้ามารับชมทางช่องนะครับเนี่ยครับ การถ่ายทำก็ระมัดระวังอยู่เด้อครับห้ามดราม่ากันนะครับเรื่องปลอดภัยปลอดภัยอยู่เด้อครับเพราะว่าทางช่องก็บ่ได้ไปเร็วนะครับปล่อยถ่ายไปเรื่อยนำริมถนนนะครับ นะครับ ชมกันเด้อครับนะครับ อ่าทางซ้ายก็เพิ่นก็สิมีถนนถีบจักรยานนะครับขี่จักรยานนะครับ หรือว่าขี่จักรยานนะครับเออครับ เมื่อทางช่องได้มาถ่ายทำก็รถก็บ่ได้ถือว่าหลายเด้อครับอ่านี่ก็เบิ่งจากฝั่งไทยครับแล้วก็ได้เบิ่งการข้ามนะครับเราข้ามไปในขี่รถเมล์ว่าบรรยากาศสิดีในบ้านเพิ่นนะครับจนไปฮอดอ่าอนุสาวรีย์ชัยนะครับ ฝากติดตามไปเรื่อยๆนะครับอย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับเนี่ยครับ อุ้ยถนนเพิ่นก็เฮ็ดดีมากๆนะครับถือว่ามาตรฐานครับ เป็นถนนทางคอนกรีตเด้อครับ นะครับ กว้างขวางนะครับบอกเลยว่ากว้างขวางมากๆนะครับนะครับ อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ทั้งช่องเลยเด้อครับอันนี้ครับ เรื่องการพัฒนาของเมืองไทยก่อนนะครับก่อนที่ข้ามไปบ้าน พี่เมืองน้องเราเด้อครับหรือว่าประเทศอ่า สปป.ลาวเด้อครับ ประเทศลาวล่ะครับว่าง่ายเด้อครับ ข้ามง่ายมาง่ายนะครับบ่ได้ยากอย่างที่คิดถ้าท่านใดอยากมาเที่ยวนะครับ ท่านใดอยากมาเที่ยวก็ อ่าเรามาหน้าด่านเลยนะครับหน้าด่านแล้วเพิ่นก็สิบอกว่าทำบัตรผ่านแดนนะครับสำหรับท่านที่ไม่มีอ่าพาสปอร์ตนะครับ อ่าทำบัตรผ่านแดนเพิ่นสิเขียนป้ายบอกนะครับว่าเราก็มาฝากรถนะครับก็มีหม้องจุดฝากรถโอ้ยเยอะแยะนะครับหม้องฝากรถบ่ต้องห่วงแล้วครับเราก็ ไปบอกเพิ่นว่าเฮ็ดบัตรผ่านแดนถ้ามีพาสปอร์ตเราก็ข้ามไปเลยล่ะครับข้ามไปเลยเด้อครับ ง่ายๆนะครับบ่ได้ยากนะครับแต่กี้ทางช่องมาก็โอ้ยคิดว่ายากนะครับแต่ว่าซุมื้อนี้บ่ได้ยากนะครับก็ถือว่า ดีมากๆเลยครับกับสำหรับด่านพรมแดนนี่นะครับด่านพรมแดนน่ะหรือว่าข้ามไปข้ามมาเด้อครับ เดี๋ยวทางช่องก็ ไปรีวิวเบิ่งหลายๆด่านนะครับว่าด่านใดเราไปก็ นะครับชมกันนะอย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ทั้งช่องนะครับทั้งช่องก็สิได้ขอจบคลิปส่ำนี้เด้อครับเบิ่งคลิปไปจนจบนะครับ อย่าลืมฝากเบิ่งคลิปจนจบนะครับสวัสดีครับ